พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์เด็กๆมาทบทวนโจทย์ปัญหากันต่อนะคะ เด็กๆมาทบทวนเครื่องวัดปริมาตรและความจุที่มีหน่วยมาตรฐาน ช้อนโต๊ะ ช้อนชา ใช้สำหรับวัดปริมาตรทั้งของแห้งและของเหลวได้แก่ส่วนประกอบต่างๆของอาหาร เช่น น้ำตาล แป้ง หรือยาเป็นต้น ถ้วยตวง ถ้วยตวงของแห้ง ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้ง เช่น แป้ง น้ำตาล ถั่ว งา เป็นต้น ถ้วยตวงของเหลว ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของเหลว เช่น น้ำมันพืช กะทิ น้ำซุป เป็นต้น และลิตร ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้ง เช่น ข้าวสาร ดอกมะลิ ดอกพุด ดอกรัก ถั่วชนิดต่างๆ เป็นต้น เด็กๆมาหาคำตอบโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร เด็กๆมาอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณยายผสมพริกเกลือสำหรับจิ้มมะยม ใช้พริกป่น ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายและเกลือรวม สี่ ช้อนโต๊ะ คิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วนะคะ เรามาทำตามขั้นตอนกันต่อนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วนะคะ เด็กๆมาขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ คุณยายผสมพริกเกลือสำหรับจิ้มมะยมโดยใช้พริกป่น ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายและเกลือรวม สี่ ช้อนโต๊ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ คิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้ว มาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลภาพแรกแสดงพริกป่น ห้า ช้อนโต๊ะ ภาพที่สองนะคะ แสดงเกลือและน้ำตาลรวมกันนะคะ สี่ ช้อนโต๊ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ส่วนผสมทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ จากภาพนะคะ เด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เมื่อทราบแล้วว่าต้องใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เรามาแก้ปัญหากันโดยแสดงวิธีทำนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ห้า บวก สี่ เท่ากับเท่าใด แสดงวิธีทำโดยบรรทัดแรกเขียน ผสมพริกเกลือโดยใช้พริกป่นนะคะ ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายและเกลือรวม สี่ ช้อนโต๊ะ คิดเป็นส่วนผสมทั้งหมด นำ ห้า บวก สี่ เขียน เก้า ดังนั้นนะคะ คิดเป็นส่วนผสมทั้งหมด เก้า ช้อนโต๊ะ เด็กๆมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันต่อนะคะ เก้า มากกว่า ห้า และ สี่ เก้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยนะคะ จากโจทย์แม่ซื้อน้ำส้มมา สิบเจ็ด ขวด ขวดละ สอง ลิตร แม่ซื้อน้ำส้มมาทั้งหมดกี่ลิตร ขั้นตอนแรกการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ซื้อน้ำส้มมา สิบเจ็ด ขวด ขวดละ สอง ลิตร สิ่งที่โจทย์ถามคือแม่ซื้อน้ำส้มมาทั้งหมดกี่ลิตร เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแสดงน้ำส้มทั้งหมด สิบเจ็ด ขวด ในแต่ละขวดบรรจุ สอง ลิตร ดังนั้นเราจะมาหากันว่า น้ำส้ม สิบเจ็ด ขวดนั้นมีทั้งหมดกี่ลิตร จากภาพเด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการคูณในการหาคำตอบ เด็กๆมาหาคำตอบโดยแสดงวิธีทำนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สิบเจ็ด คูณ สอง เท่ากับเท่าใด บรรทัดแรกเขียน แม่ซื้อน้ำส้มมา สิบเจ็ด ขวด ขวดละ สอง ลิตร เมื่อเด็กๆหาคำตอบนะคะ โดยเริ่มคูณจากหลักหน่วยเสมอเลยนะคะ สอง คูณ เจ็ด เท่ากับ สิบสี่ เขียน สี่ ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ สอง คูณ หนึ่ง เท่ากับ สอง บวกทด หนึ่ง เป็น สาม ดังนั้นแม่ซื้อน้ำส้มมาทั้งหมด สามสิบสี่ ลิตร เมื่อหาคำตอบได้แล้วนะคะ เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ แม่ซื้อน้ำส้มมาเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราได้คำตอบคือ สามสิบสี่ ลิตร ซึ่งน้ำส้มบรรจุอยู่ในขวดขวดละ สอง ลิตร ก็จะอยู่ในรูปของการหารนะคะ คือ สามสิบสี่ หาร สอง เท่ากับ สิบเจ็ด ตามที่โจทย์กำหนดเลย ดังนั้น สามสิบสี่ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาสรุปขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนแรกการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่สาม การแก้ปัญหา ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ